ปัตตาเลี่ยนมาอันหนึ่งครับ มาได้แล้วครับเนี่ย ใส่รองหวีเบอร์สี่ ลุยตัดเองเลยเป็นช่างไม่ง้อช่างเลยครับ ตัดเองเลยลุยเลยครับ เนี่ย ใส่ถ่านชาร์จ เขามีแถมมาด้วย มีที่ชาร์จมีอะไรเรียบร้อยเลย แถมมา ในกล่องเลยนะ มีที่ชาร์จมีรองหวีสี่อัน ครับแล้วก็มีน้ำยา เอ่อน้ำมันไว้เช็ด แล้วก็มีแปรงอันเล็กๆนะครับ เนี่ย ก็ สั่งมานี่ มันไม่มีสายก็ใช้สะดวกดีอันเล็กกระทัดรัดนะครับ อืมกระทัดรัดดี ใช้คล่องดี กระชับมือ